สปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โคตรเดือดคู่ที่ทุกคนรอคอยโซโลปะทะกับวีนาซิจูโร่พร้อมกับปริศนาดาบอาถรรพ์สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับหลังจากงดไปหนึ่งอาทิตย์เรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับทุกคนนั้นเนี่ยก็คงจะเฝ้ารอเลยแหละครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นโอ้โหก็เรียกว่าลงแดงเลยนะครับจากตอนที่แล้วโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอแจ้งให้ทุกคนนั้นดีใจก่อนแล้วกันว่านะครับสัปดาห์หน้าวันพีชไม่งดแน่นอนนะครับทุกคนนั้นยังได้รับชมกันอยู่โดยสำหรับเนื้อหานะครับตอนสั้นๆหรือว่าปกตอนของมังงะวันพีชนั้นก็ยังอยู่ในเรื่องราวการเดินทางนะครับของน้องยามาโตะนั่นเองที่จะเดินทางนะครับท่องเที่ยวนะครับและศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตามรอยโคสกิโอเด้งที่ประเทศวาโนะโดยในตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับยามาโตะนั้นได้ไปหาปู่เฮียวโกโร่นะครับแล้วก็เนโกะมามูชิด้วยนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจนะว่าทำไมนะครับถึงต้องไปหาสองคนนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็คงไปดูแหละครับว่าไอการไปหานั้นอาจจะมีบางส่วนที่น่าสนใจก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าปู่เฮียวโกโร่นั้นก็เป็นคนสอนฮาคิเกาะขั้นสูงนะครับให้กับลูฟี่แล้วก็เนโกะมามูชินั้นเคยเป็นผู้นำของเผ่ามิงมาก่อนนะครับมันคงมีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างแหละที่น่าสนใจที่มีการเปิดเผยเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเหตุการณ์นั้นถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเป็นเหตุการณ์นะครับนอกเอเคสนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับสมาชิกหน่วยซอสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือบุกไปนะครับในการไปช่วยเหลือโคบี้นะที่เกาะฮาจิโนสึแล้วก็หนีรอดออกมาได้นะครับพาโคบี้มาด้วยการเสียสละนะครับของปู่กราฟนั่นเองนะครับโดยในตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับสมาชิกของหน่วยซอสส่วนใหญ่นั้นนะครับกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็จะมีทาชิงินั้นนะครับที่กำลังคุยกับสโมเกอร์อยู่นะครับโดยสโมเกอร์นั้นก็กำลังจะไปที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกันนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าเฮ้ยสโมเกอร์ไปทำไมจะเป็นการพูดคุยกับหน่วยซอสนะครับซึ่งเราก็ต้องไปรอรายละเอียดเต็มๆนะครับซึ่งเชื่อว่าจะมีข้อมูลที่น่าสนใจแน่นอนที่จะได้รับการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเฮียแกก็หายไปนานเลยนะกลับมาแล้วรู้สึกชื่นใจเหมือนกันและในตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจและทุกคนอยากจะเห็นนะครับและผมเคยทำคลิปไปแล้วว่านะครับมันอาจจะได้เจอกันแหละเพราะด้วยความที่ว่าเป็นนักดาบเนาะก็คือโซโลนั้นปะทะนะครับกับผู้เฒ่าอย่างวีนาซิจูโร่นั่นเองโดยวีนาซิจูโร่นั้นเห็นว่าโซโลนะครับมีดาบคิเทสึด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คาดเดาใช่ไหมว่าเฮ้ยวีนาซิจูโร่นั้นเนี่ยก็คือมีดาบอาถรรพ์หรือเปล่านะครับและเมื่อมาเจอกับโซโลแล้วก็สังเกตที่ดาบคิเทสึของโซโลอ่ะจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับแหมหรือจะเป็นการปะทะกันของสองผู้ใช้ดาบอาถรรพ์หรือเปล่านะครับเราก็ต้องไปรอดูนะเพราะในตอนนี้นะครับเรื่องดาบของวีนาซิจูโร่นั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนและในตอนนี้นะครับณเกาะเอเคสนั้นนะครับข้อความของเวก้าพังที่ประกาศให้คนทั้งโลกนั้นก็ยังดำเนินเปิดเผยต่อให้ทุกคนนั้นได้รับรู้และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับห้าผู้เฒ่าที่เหลือนะครับก็น่าจะประมาณสี่คนนั่นแหละเพราะว่านาซิจูโร่นั้นไปสู้กับโซโลใช่ไหมโดยพวกเขานั้นนะครับพยายามนะครับที่จะล้อมตัวหุ่นยนต์โบราณเอาไว้เพื่อจะทำการทำลายนะครับเพราะพวกเขารู้แล้วไงนะครับว่านะครับไอ้แมลงสื่อสารเนี่ยอยู่ในตัวของหุ่นยนต์โบราณและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีข้อความนะครับของเวก้าพังนะครับโดยเวก้าพังนั้นมีข้อความฝากถึงทุกคนนะครับที่มีชื่อของตระกูลดีอยู่นะครับโดยฉากตัดไป ก็จะเป็นภาพนะครับของดราก้อนหนวดดำซาโบและคนอื่นๆนะครับกำลังตั้งใจฟังในสิ่งที่นะครับกำลังจะบอกนะครับเกี่ยวกับตระกูลดีแต่ปรากฏว่าพอเวก้าพังนั้นกำลังพูดในกลุ่มของพวกคุณนั้นสัญญาณนั้นก็ได้ถูกตัดหายไปนะครับเพราะว่าห้าผู้เฒ่านั้นได้โจมตีใส่หุ่นยนต์นะครับส่งผลให้การเผยแพร่สัญญาณนั้นถูกตัดขาดไปในทันทีเรียกได้ว่านะครับหุ่นยนต์โบราณนั้นเจ๊งง่ายนะครับแต่ก็เข้าใจได้ห้าผู้เฒ่านั้นเก่งนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลดีนั้นก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยให้คนทั้งโลกได้รับรู้เหมือนเดิมน่าสนใจเลยนะครับว่าไอ้จุดตระกูลดีเนี่ยที่อาจารย์โอดะยังกักอยู่นั้นนะครับจะมีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากน้อยมากแค่ไหนในอนาคตนะครับก็เป็นการจบไปนะครับสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าจริงอ่ะมีหลายส่วนและการที่ทุกคนนั้นเดาถูกนะครับหรือความคิดไปก่อนนะเนี่ยว่าไอ้ตระกูลดีเนี่ยมันต้องมาพูดตอนท้ายแน่นอนและจะต้องถูกแบบว่าตัดสัญญาณไปนะครับเป็นส่วนที่สำคัญอ่ะก็เป็นส่วนที่น่าเสียดายเนาะและทุกคนนั้นมีความเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็หยุดไปสองอาทิตย์เชื่อว่าทุกคนนั้นก็คาดหวังละสำหรับตอนนี้นะครับที่จะได้รับชมนะครับและเหมือนเดิมเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปนะครับเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราไปดูกันดีกว่านะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับจะมีคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณนพกรซาโบเป็นไปได้ไหมครับที่ last boss หมายถึงว่าเป็น last boss ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับซาโบเนี่ยก็คืออยู่สถานะเป็นพี่ชายของลูฟี่นะครับยังไงก็ไม่ใช่ last boss นะครับ last boss เนี่ยความหมายเนี่ยก็คือเป็นตัวละครนะครับเป็นตัวร้ายละหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวร้ายที่มันแข็งแกร่งที่สุดในตอนท้ายเรื่องนั่นแหละครับคือสถานะของการเป็น last boss นะครับซึ่งซาโบไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งความชั่วร้ายอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีความใกล้เคียงเลยนะครับอันนี้สามารถตัดออกไปได้เลยไปต่อที่ความคิดเห็นที่สองนะครับของ user จี เอ็น ทู วาย เอฟ อยากให้เวก้าพังพูดปิดท้ายว่าวันพีซน่ะมีอยู่จริง เออถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่กวนส้นเท้าสุดๆเลยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่แบบต้องได้ยินคำนี้อีกแล้วเหรอนะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้วันพีซที่มีอยู่จริงนั้นคืออะไรนะครับซึ่งถ้าพูดแบบนั้นจริงๆเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับคงทำมีมแซวเวก้าพังยับแน่นอนไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปของคุณบงคตอารมณ์เหมือนสร้างนิวเคลียร์ใส่ที่ฮิโรชิมาใช่ครับผมว่าเป็น inspire นี่แหละที่อาจารย์โอดานั้นนะครับได้มานะครับในการมาเขียนนะครับก็คือฝั่งหนึ่งอาจจะมองว่าเพื่อความสันติสุขสันติภาพอีกฝั่งหนึ่งนั้นนะครับก็เพื่อแบบว่าสิ่งที่ตนเองต้องการนะครับมันเป็นสิ่งที่สองฝั่งที่ยิ่งใหญ่นั้นทะเลาะกันปะทะกันนะครับด้วยอุดมคติของตนเองแต่ผู้นะครับที่เสียหายมากที่สุดเลยก็คือประชาชนตาดำๆนี่แหละครับที่ต้องรับกรรมในสิ่งสิ่งนี้ไปก็ต้องไปดูแหละครับว่าไอ้ผลกรรมต่างๆนี้มันจะเป็นยังไงต่อแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของ user เอฟ เอ็กซ์ แปด โอ พี อาวุธโบราณที่แท้จริงอยู่ที่เกาะวาโนะหรือเปล่าถูกต้องครับหนึ่งในสามอาวุธโบราณนะครับอย่างพลูตันนั้นอยู่ที่วาโนะนะครับซึ่งรอเพียงแค่การใช้งานเท่านั้นคือถ้าโมโนสุเกะนั้นก็คือเปิดประเทศปั๊บก็จะสามารถใช้อาวุธโบราณอย่างพลูตันได้เลยซึ่งจะเป็นเรือรบนะครับที่มีพลังการทำลายล้างสูงแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ Error เจ็ดเจ็ด Danger เอาล่ะอาวุธโบราณหนึ่งชิ้นอยู่กับฝั่งรัฐบาลโลกสินะ ใช่ครับหนึ่งชิ้นอยู่กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับก็คือเป็นอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสนั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตานะครับแต่รู้แค่ว่านะครับสามารถทำลายเกาะทั้งเกาะลงไปได้ในชั่วพริบตาเดียวนะครับด้วยการเอาเชื้อเพลิงนะครับอย่าง Mother Flame นี่แหละในการใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บูมกลายเป็นโกโก้ครันเลยในการโจมตีไปต่อที่คำถามต่อไปของคุณอาร์มซีคือหัวข้อแบบขัดใจมากพระเอกจะเป็นตัวร้ายได้ไงบ้าบอฮ่าต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่านะครับพระเอกก็คือลูฟี่นั้นเป็นตัวร้ายนะแต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเวก้าพังก็แบบว่าเกิดข้อสงสัยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจอยบอยนั้นเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายกันแน่เป็นเพราะว่าอาวุธโบราณที่ทำลายล้างโลกนั้นมันมาจากฝั่งของจอยบอยซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวผมผมจะไม่ตัดสินนะครับว่าจอยบอยนั้นจะดีหรือว่าจะร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะแน่นอนว่ามันอยู่ที่มุมมองแล้วกันนะครับของคนว่าจะมองว่าดีหรือว่าร้ายนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วอาวุธโบราณนั้นเป็นสิ่งที่ทำลายล้างโลกของจริงซึ่งจริงๆแล้วนะครับการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยนะครับอย่างเช่น Attack on Titan อย่างนี้พระเอกก็ไม่ใช่ตัวดีนะนับว่าเป็นตัวร้ายนะครับมันก็อยู่ที่จุดประสงค์จุดประสงค์ของ Attack on Titan เอเลนเนี่ยก็คือจุดประสงค์ที่เขาคิดเนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นการช่วยโลกนะแต่มันก็ทำลายผู้คนไงนั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับแต่วันพีซนะครับผมเนี่ยกล้ารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าลูฟี่นั้นไม่ใช่ตัวร้ายแน่นอนนะครับและก็ไม่ได้มีแนวคิดนะครับที่เป็นตัวร้ายด้วยอันนี้วางใจได้นะครับแต่นะครับไอคลิปนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่จอยบอยตั้งคำถามไงเราก็เลยมาพูดคุยกันเท่านั้นนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมผมกล้าแบบว่าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าในความคิดของผมละกันนะครับว่าลูฟี่นั้นยังไงนะครับก็ไม่ใช่ตัวร้ายแน่นอนแต่จอยบอยเนี่ยคนก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่รู้นะครับคือเขาอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายก็ได้แต่แนวคิดของเขานั้นอาจจะไม่ได้ดีนะครับแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใครจะไปรู้เราไม่สามารถตัดสินได้เลยหากเรายังไม่ได้เห็นนะครับในสิ่งที่จอยบอยคนคนนั้นทำจริงๆแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณ My Life Channel ร้อยกว่าตอนขยับไปนิดนึงเอออันนี้ก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับหากนับละกันนะครับวันพีซเนี่ยพันกว่าตอนที่ผ่านมาผมบอกเลยว่านะครับวันพีซเนี่ยตั้งแต่หลังๆจากโอนิงาชิมะมาเนี่ยหรือมาในแค่เอเคนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เนื้อเรื่องนั้นไปเร็วที่สุดแล้วนะครับมันไม่เคยมีช่วงไหนของวันพีซเลยที่มีการเปิดเผยข้อมูลมารัวๆขนาดนี้นะครับถือได้ว่าเนี่ยอันนี้มันคือเร็วเลยนะสำหรับวันพีซถ้าหากไปเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับโอ้โหคนละโยชน์เลยแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของ user จี ที สอง วี เอส เก้า โอดาแม่งเล่นตัว สองสาม ตอนงดงดแต่ก็ดีกว่าเรื่องอื่น ยี่สิบจะสามสิบ ปียังไม่จบก็อานานาจิตตังแล้วกันนะครับแต่ว่านะครับถ้าเป็นวันพีซในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าตามหลักจริงๆแล้วก็คือจะมาสามตอนแล้วก็งดหนึ่งตอนนะครับแต่เห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีมาสองตอนงดหนึ่งตอนหรือบางทีนะครับก็อาจจะมีวันหยุดนะครับของญี่ปุ่นอันนั้นก็เป็นจุดที่เข้าใจได้หรือบางทีอาจารย์โอดาป่วยก็จะมีการงดนะครับก็เป็นว่านะครับอ่ะถ้าผมแต่สำหรับผมนะถ้าสองตอนแล้วงดตอนนึงก็ยังเป็นส่วนที่ยังโอเคอยู่แต่ถ้าหนึ่งตอนแล้วงดสองเนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหรอโคตรนานเลยก็แล้วแต่ละกันนะครับสำหรับผมอะผมก็รอได้นะครับเพราะว่าชินแล้วล่ะกับระบบนี้ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันนะครับของคนในช่องของเรานะครับก็จะได้ไม่ทิ้งกันไงผมพยายามจะพูดคุยตลอดนะให้ทุกคนนั้นนะครับโอเคแบบคอมเมนต์มาไม่เสียเปล่านะครับมี random มาพูดคุยกันนะครับเหมือนเป็นการตอบโต้กันสำหรับคนในช่องของเราและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ